สวัสดีครับพบกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ จริงๆแล้วไม่ค่อยอยากจะพูดของเรื่องต่างประเทศ เพราะว่ามันไกลตัวเกินไป แต่ครั้งนี้ต้องพูดนะครับเพราะมันมีประเด็นที่ต้องพูดกรณีที่ทรัมป์โดน ลอบยิงโดนลอบสังหาร คนมันไม่ถึงที่ตายนะ มันก็ไม่ตาย เฉียดหูไปโดนหูไปคิดดูหูหูกับสมองแม่งอยู่โคตรใกล้กันเลยเฉียดไปแม่งไม่ตายเว้ย ไอ้ sniper คนนั้นมันเก่งนะ มันไม่ได้ธรรมดานะเว้ย ระยะร้อยกว่าเมตร ที่มันยิง แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่โดนลูกหลงหนึ่งคน แล้วก็ผู้ที่โดนยิงอีกสองคน อีกคนหนึ่งอาการสาหัสอีกคนหนึ่งก็เบาๆไม่มีอะไรแสดงว่ามันยิงหลายนัด ความผิดพลาดของบอดี้การ์ดของทรัมป์ แล้วก็มี หน่วยงานของรัฐด้วยนะ ก็คือว่าปล่อยให้คนขึ้นไปอยู่บนหลังคา หลังคาตึกได้ยังไง เห็นแล้วล่ะแต่คงจะไม่ทัน แต่ถ้าเห็นปุ๊บหนึ่งก็ต้องรีบเอาลงอ่ะ ปล่อยให้มันยิงได้ยังไงวะ นี่แหละครับผมถึงบอกว่ามัน ไม่ใช่เรื่อง ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับในการที่ จะบริการจะรักขาครับคนมันจ้องกับคนไม่จ้องขนาดนี้ไอ้กันนะ ซึ่ง มันมีระบบรักษาความปลอดภัยที่แม่งเจ๋งมากเลย แต่เรื่องนี้มันก็เรื่องของเขานะครับ มัน สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าคนของเขามีสปิริตมากโจไบเดนโทรมาหาแล้วก็แสดงความ เสียใจ แล้วก็ยกเลิกงานเลยนะการปราศัยนะของโจไบเดนยกเลิกเลยแล้วก็ออกมาแถลงข่าวประณาม ผู้ที่ใช้ความรุนแรงโอ้โหนี่ดิคู่แข่งกันนะ แล้วไงต่อรู้ป่ะ แล้วก็ไอ้ทรัมป์ก็ออกมาว่าบอกว่า ไอ้คนที่ยิงอะนะอันนี้ยังไม่ได้เป็นทางการนะก็เป็นพวกที่นิยมความรุนแรง ก็คือพวกที่กลุ่มที่ไม่ชอบทรัมป์ว่างั้นเถอะ คนแม่งไม่ถึงที่ตายอะนะ สิ่งที่ผมจะคุยวันนี้นอกจากไอ้เรื่องเกี่ยวกับสปิริตของไอ้กันนะซึ่งไอ้กันนี่ผมไม่เคยชอบแม่งเลย แล้วก็ไม่ได้เห่อไม่ได้นิยมด้วย แต่สปิริตของไอ้ทรัมป์เนี่ยไม่ใช่ทรัมป์นี่ของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย คือแม่งเจ๋งว่ะมันเป็นเศรษฐี ที่แม่งบ้าว่ะ คนเป็นเศรษฐีนะส่วนมากมันจะขี้ปอดมันจะขี้กลัวมันจะปอดแหกอะทรัมป์เป็นไงพอโดนยิงปุ๊บฟุบมันก็มือจับหูมันและสัญชาตญาณมันก็หมอบลงหลังโพเดียม หลังจากนั้นก็บริการก็เข้ามา กันท่าไว้ กันท่าไว้ แล้วทรัมป์มันก็แหวกแหวกบริการแล้วมันก็ชูมือเว้ยชูมือชูมือชูมือเว้ย แล้วมันก็พูดอะไรก็ไม่รู้ ชูชูเว้ยแล้วคนก็เฮคือเฮ้ยแม่งไม่ตกใจเว้ย มันแบบแม่งเจ๋งเว้ยเพราะตอนนั้นนะถ้ามี sniper อีกคนหนึ่งก็สามารถยิงกระบาลมันได้เลย เพราะมันมีช่องเห็นปะ ชูชู โอ้นี่เนี่ยแม่งเจ๋งเด้ มันจะได้เป็นประธานาธิบดีก็เที่ยวนี้แหละ มันมีลูกบ้าไง แล้วมันไม่ปอดแหกอ่ะ แล้วมันก็มักจะทำอะไรเซอร์ไพรส์เสมอเสมอเราดูว่าแม่งไม่ได้เรื่องแต่คนไอ้กันแม่งชอบอ่ะทำไมเขาจะเป็นประธานาธิบดีสมัยหนึ่งได้ไงวะ แล้วทุกคนนะเว้ยไอ้ โอบามาแม่งก็ออกมาประกาศออกมา ให้กำลังใจทรัมป์แล้วออกมาด่าไอ้พวกนี้แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีทยอยคนไอ้พวกไอ้การเนี่ยทยอยทยอยไอ้การนี้มันดีอย่างรู้เปล่าวะ เวลาประเทศมันมีปัญหาเวลามันมีวิกฤตนะ ไอ้ประธานาธิบดีทุกคนนะที่มันยังมีชีวิตอยู่นะมันจะตรงไปที่ทำเนียบขาวเว้ยโดยไม่ต้องเชิญนะเว้ย ไม่ต้องเชิญ มันจะตรงไปที่ทำเนียบขาวเลย แล้วก็ไปแบบเฮ้ยมีอะไรกูช่วยไหมมีอะไรกูช่วยวะเนี่ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีของมันนะ คือนักการเมืองมันก็ต่อสู้กันในทางการเมืองแต่มันไม่ได้อาฆาตแค้น กันถึงขนาดที่จะต้อง ไม่เผาผีกันว่าอย่างนั้นเถอะ ผมได้โยงมาถึงเมืองไทย เมืองไทยอ่ะ ผู้นำของเรานายกรัฐมนตรีของเราไม่ค่อยแบบเด็ดขาดไม่ค่อยใจถึงว่ะ แบบ มันไม่มีลูกบ้าเหมือนในทรัมป์ว่ะ นะ อย่างนายกเศรษฐาเนี่ยก็ดุดุบางเป็นบางเรื่องไง ใช่ป่ะพลเอกประยุทธ์ก็ดุเป็นบางเรื่องอ่ะ คือจริงแม่งต้องดุว่ะมันต้องดุมันต้องเอาเรื่องเว้ย อย่างอนุทินชาญวีรกูลนี่โอเคเว้ยแม่งดุเว้ย ดุและเอาเรื่องด้วยเว้ย คือเป็นผู้นำอ่ะแม่งจะไปปอดแหกได้ยังไงวะ ไปกลัวคนนู้นคนนี้ได้ไงมีอะไรเราก็ต้องตัดสินใจเนี่ย ว่าจะไล่ใครออกจะไม่ไล่ใครออกจะยังไงอย่าไป ต้องปฏิประนอมทุกอันไม่ได้ ไอ้พวกลูกพรรคเนี่ยมันต้องเกรงใจหัวหน้าพรรคหรือเปล่าวะ ถ้ามึงไม่เกรงใจหัวหน้าพรรคมึงก็ออกไปดิไสหัวออกไปไปอยู่พรรคอื่น เอาจริงๆนะ บางครั้งนะเว้ยประชาธิปไตยอย่างเดียวแม่งไม่สามารถบริหารงานสำเร็จได้เว้ยมันต้อง เป็นประชาธิปไตยกึ่งเผด็จการเว้ยสำหรับใช้ในเมืองไทย นะ เราก็เลยไม่รู้ ว่าไอ้คนยิงเนี่ยมันมีจุดประสงค์อะไรเพราะมันโดนยิงตายไปคาที่ตอนนั้นแหละ เพราะว่าถ้าเขาไม่ยิงมันก็คงจะไปยิงนู่นยิงนี่อีกเนาะ ก็ตายไปละก็ไม่รู้ก็เดี๋ยวก็เช็คประวัติก็รู้ว่าไอ้นี่มันคือใคร มันยังไงมันอยู่ในกลุ่มไหนอยู่ในกวนไหนแล้วมันอายุประมาณยี่สิบเองนะ เออแม่งเป็นโรคจิตหรือเปล่าเป็นจิตเวชหรือเปล่าเป็นนิยมความรุนแรงหรือเปล่าคนที่แม่งกล้ายิง ทำได้นี่แม่งเจ๋งมากๆเลยนะแม่งไม่ได้ธรรมดาเลยจริงๆ ทรัมป์คงไม่ได้จ้างมายิงหูตัวเองอะนะ แต่มุกนี้ดีนะเว้ยถ้าจ้างนะเพราะ sniper เก่งๆนะจ้างให้แม่งยิงหูตัวเอง คงไม่จ้างหรอกมั้งเพราะมันไปโดนลูกหลงด้วยไงใช่ปะ คงไม่จ้างนะ ผมก็คิดไปก็มีสิทธิ์จะคิดหรือเปล่าวะ และงานเนี่ยคะแนนแม่งพรั่งพรูเลยไอ้กันแม่งชอบอยู่แล้ว คนไอ้กันมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับคนไทยหรอกมันก็ไม่ได้ จะไปเลือกคนที่ ที่สมควร เป็นประธานาธิบดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่หรอกครับมันก็มีเลือกผิดเลือกถูกเรื่องอะไรบ้าง ตามความสะใจของพวกมันแหละเพราะมันก็เป็นมนุษย์ และตัวมันก็ไม่ได้จะมาวิเศษวิโสไปมากกว่าคนไทยหรอกเอาผมก็จะบอกให้ ก็ไม่ต้องไปเห่ออะไรมามากแต่อะไรที่มันมันดีๆเราก็เก็บมาใช้ก็แล้วกันนะเพราะประเทศมันยังจะตัวไม่รอดเลย ไอ้มันจะทำเป็นตัวเป็นตำรวจโลกก็เป็นตำรวจของตัวมันเองแล้วก่อนเถอะประเทศมันก็ยังมีคนไร้บ้านยังมีคนยากจนยังมี มี ยาเสพติดยังมี ชุมชนแออัดเลยมีเยอะแยะมากมายไปหมดมันไม่ใช่ว่ามันจะไปสวยหรูวิเศษวิโสอะไรกว่าเมืองไทยหรอกนะครับผม แต่ผมเป็นพวกซาดิสอยู่แล้วผมชอบผู้นำที่เป็นเผด็จการเนี่ย แต่เผด็จการแบบมีเหตุมีผลนะเว้ยไม่ได้เผด็จการแบบหูเบานะเว้ย เอาวันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดเรื่องนี้ให้ฟังก็ถามหน่อยในเรื่องอินฟูทั้งหลายตอนนี้ตามช่องโทรทัศน์ มันก็เหมือนกับเป็นการเล่นละครมันเป็นการเล่นตลกกันนะบางเรื่อง ประชาชนอะไรก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่หรอกแต่ทำเป็นจริงจังเอาเป็นเอาตาย ปานเหนือว่าถ้ามันไม่ทำในประเทศชาติมันต้องล่มสลายต้องเอาคนเหี้ยคนเลวมาลงโทษต้องลากมา มันสนุกสนานกันผมอยากจะแนะนำนะ คือถ้ามาเล่นเรื่องบ้านๆเล่นเรื่องพื้นๆอย่างเงี้ยนะเล่นกับผู้ไม่มีอำนาจอย่างนี้นะ โกงเงินกันมั่งอะไรกันมั่ง อย่างนี้นะคือ ผมอยากให้อินฟูทั้งหลายเล่นแม่งเล่นผู้นำประเทศเลย เล่นนายกรัฐมนตรีเล่นอดีตนายกรัฐมนตรีเล่นรัฐมนตรีเล่นอดีตรัฐมนตรี เล่นพวก ราชการเล่นพวกตำรวจ คือลากคอไอ้พวกเลวระยำไอ้พวกที่ทำผิดเนี่ยมาลงโทษให้ได้ ผมมีข้อมูลนะ อยากได้ข้อมูลมาบอกผมจะเอากรมไหนกระทรวงไหน ไอ้ไอ้คนที่มันทำผิดอ่ะคือกล้าไหม กล้าจะเล่นงานพวกนี้เขาไหม เออ ใช่ป่ะ มันสนุกกว่านะเว้ยเพราะว่าเราอ่ะก็กล้าแล้วไงเราก็เปิดตัวไปแล้วไงว่าเราอ่ะยอมตายเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเราต้องรักษาความยุติธรรมของชาติของแผ่นดินใครแม่งทำผิดใครโกงเงินเขาแม่งต้องลากคอมา อ่ะใครแม่ง มา ต่อต้านพระพุทธศาสนาต้องลากคอแม่งมา ใครแม่งโกงบ้านโกงเมือง อ่าต้องลากคอมันมามันถึงขั้นนั้นแล้วก็ต้องหวัง อินฟูทั้งหลายหวังซุปเปอร์ฮีโร่ทั้งหลายนะครับไปปราบอธรรมกันดีกว่า ไปปราบอธรรมตัวเป้งๆกันดีกว่า อย่าไปปราบอธรรม ไอ้ตัวจิ๊บจิ๊บจอยจอยเลย แล้วก็ต้องระวังนะครับสิ่งที่เราทำกันไปเนี่ยด้วยการลุแก่อำนาจด้วยการขยำขยี้คนเขา ก็ต้องระวังครับวันหนึ่งเราก็อาจจะได้เป็นสสเราอาจจะได้เป็นสวเราอาจจะได้เป็นรัฐมนตรี วันนั้นแหละครับระวังดาบนั้นคืนสนองนะ เอาจริงๆคือเล่นเอาแบบหอมปากหอมคอเปิดประเด็น มันก็โอเคนะครับผมผมดูแล้วผมก็ รู้สึกสนุกสนานไปด้วยแล้วก็รู้สึกสงสาร คนที่โดนกระทำ ไปด้วย นะบางทีข้อหามันไม่ถึงต้องประหารชีวิตอ่ะ ข้อหาลักทรัพย์อย่างเงี้ยมันก็ควรจะติดคุก แค่ลักทรัพย์ใช่ป่ะ ไม่เกินเจ็ดปี ใช่ป่ะ แต่ มันลักทรัพย์แล้วจะต้องประหารชีวิตมัน อย่างนั้นมันถูกมันควรหรือเปล่าวะเพราะว่าอินฟูทั้งหลายสื่อโซเชียลทั้งหลาย สื่อมวลชนทั้งหลายก็จะพิพากษาคนในช่องของพวกมึงจงแหลกลานไปแล้วระวังนะ ดาบนั้นจะคืนสนอง พวกมึงถ้าเกิดคิดไม่ดีคิดไม่ซื่อ คิดที่จะทำร้ายคน แบบเอาเป็นเอาตาย ระวังตัวนะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมไม่มีอะไรหรอกครับผมก็อุดมการณ์มีไหมก็มีบ้างไม่มีบ้างอ่ะ ทำมาหาแดกบริสุทธิ์ไหมก็บริสุทธิ์มั่งไม่บริสุทธิ์มั่งอ่ะบางทีก็เทาๆบ้าง แต่ก็ไม่คิดจะทำให้ใครเดือดร้อนไม่คิดจะไปคดโกงใครไม่คิดจะไปรังแกใคร เอาจริงๆนะ นั่นคือ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ ประเทศนี้ครับ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม หนังสือธรรมะสไตล์กิจใกล้เสร็จแล้ว ก็สั่งจองกันมาได้ก็ไม่ต้องจองก็ได้เดี๋ยวรอเสร็จแล้วก็มาสั่งซื้อกันเลยเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาท เงินเข้ากองทุนอิสระพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดนะครับผม ถ้าดูในช่องกิจโพสต์ชาแนลใน YouTube ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยตอนนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับ เป็นน้ำพริกกากหมู สมุนไพรครับซึ่งอร่อยมากกลมกล่อมมากเพราะว่า ชิมแล้วชิมอีกชิมแล้วชิมอีกได้อาจารย์ ซึ่งเป็นกูรูในการ เรื่องอาหารก็ชิมแล้วก็บอกว่าโอเคใช้ได้นะ แล้วก็บอกให้เติมคำว่าสมุนไพรไปด้วย ตอนแรกคือ น้ำพริกกากหมูก็เป็นน้ำพริกกากหมูสมุนไพรนี่ก็อร่อยมากๆนะ ข้าวสวยร้อนๆนะก็คลุกข้าวได้ถ้าเป็นข้าวต้มก็อร่อยจริงๆครับสามกระป๋องสองร้อยยี่สิบบาท เพราะว่ารวมค่าส่งไปแล้วค่าส่งก็สี่สิบบาทไปแล้วนะ ช่วยซื้อกันหน่อยนะครับ ติดต่อผมได้ทาง เฟซบุ๊ก อาจารย์กิตพลเดชไม่ใช่เลยอาจารย์กิตชีวิตกลับด้าน ไอดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ กินกลางเข้ามาพูดคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามขอท่านมีความสุขนะครับขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน